เฮ้ย อ๋อดำๆว่าแม่นหรือเปล่าวะ นู่นน่ะคุมข้างหน้านู่นน่ะ อ๋อลองย่างไปเบิ่งดิ ข้างหน้า มองเห็นแต่นี้เลยดำๆตรงนู้นนะครับผมนั่นๆตรงเดี๋ยวปลายมือผมอะ
โอ้แรงไหม
แม่นบ่
แม่นนี่
เอ้า สวยงาม
ใจอะ
อุ้ยโอ้นี่หลังนึง
ไหน
เจออีกแล้วเนี่ย
อ้าว เมื่อกี้มองแต่อันนี้ไม่ได้มองผมข้าง
เนี่ย อุ้ยอันนี้ก็ใหญ่อ๋อ เนี่ย สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนเย็นๆครับ มาเลาะหามิ้มครับ ลองดูครับผม สักชั่วโมง2 ชั่วโมง ว่าจะเจอรังไหมมากับนี่ครับน้องครับพานอ้อครับผม
เราไปทางไหนทางรถปะ
ไปทางเนี้ย
เดี๋ยวเข้ากัน
นี่ว่าต้องเบิ่งปลากระทินนี่อ๋อ
อืม
เพราะว่าปีไก่นี่ก็ได้มึงนี่ปะ
มันตัวตรงนั้นเยอะ
เดี๋ยวไปดูกันป่ากระถินครับ นี่ครับผม
แม่งหมายเกาะวะ
เป็นป่ากระถิน ปีที่แล้วก็มาได้ตรงนี้2ลังครับถ้าจำบ่ผิด ไปครับผมลุยกัน น่าจะมีอยู่เป็นคุ้มเนี่ย ไปครับผมไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ไปครับผม เข้ามาถึงป่ากระถินกันแล้ว หรือว่าปีที่แล้วอยู่บนต้นมะขามเทศเนี่ย
แม่น
ต้องเบิ่งดีๆมันจะรับตาสักหน่อยนึงอะ เดี๋ยวไปเดินดูพุ่มข้างหน้านู้นก่อนครับผม เป็นพุ่มๆอยู่ ไปเดินไปดูกัน เฮ้ย อ๋อดำๆว่าแม่นหรือเปล่าวะ นู่นน่ะคุมข้างหน้านู่นน่ะ อ๋อลองย่างไปเบิ่งดิ ข้างหน้า มองเห็นแต่นี้เลยดำๆตรงนู้นนะครับผมนั่นๆตรงเดี๋ยวปลายมือผมอะ
โอ้ แรงไหม
แม่นบ่
แม่นนี่
เอ้า สวยงาม น้องบอกว่าแม่นครับ ไหน
น่ะ
เอาคนละอันไอ้ว่าเบิ่งอันนี้
ว่านั่นมันไกลเลย
ไหนเอาละ
ปั่นพึ่งเลย
โอ้ ห่างไงเว้ย โอ้หลังใหญ่หลังใหญ่ ดูครับทุกคน โอ้ นู่นครับ น้องเดินอยู่นู่น ผ่านอ้อครับผม น่าจะมีหลังเดียวเนี่ยนะมั้งบ่
ใจอะ
อุ้ยอ๋อนี่หลังนึง
ไหน
เจออีกแล้วเนี่ย
อ้าว เมื่อกี้มองแต่อันนี้ไม่ได้มองผมค้าง
เนี่ย อุ้ยอันนี้ก็ใหญ่อ๋อ เนี่ย
นะเออว่ะ
เนี่ย โอ้โห
หวานสวยวะ
สองลังติดสองลังติด
เนี่ย
อะไรนะ อันนั้นอีกเหรอ
มันกำลังจับไง
เอ้า กำลังทำ เออ อันนี้กำลังทำเฮ้ยอ๋อดำๆอยู่ข้างหน้านู้นนะนู่นนู่นนู่นก่อขี้แห้งแม่นวะ
โอ้ยแมนโอ้
เฮ้ย แม่นวะ
แมนดิ
โอ้
โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า
นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห นี่ครับดำๆนี่
หนึ่งสองสาม
สี่ครับ
สี่
สี่กับหลังนี้
เออ คุมเดี๋ยวฟรีหลัง วะ
คุมน้ำเสียเนี่ยเดี๋ยวค่อยซ้อมเบิ่งวะเดี๋ยวจัดการพวกนี้ก่อน <laughs> นี่ครับอันนี้หลังน้อยครับทุกคน หลังน้อยกำลังทำ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ นี่ครับผมนี่เนี่ย ปลายมือผมนะนี่ นี่ครับเนี่ยหลังน้อย โอ้ หนูก็คืออีกครั้งเนาะแถวนี้ ยางไปเตะหังมาเดี๋ยวแตกบึ้มเลย ไปจัดการอันนี้ก่อนดีกว่า <laughs> โอ้ยน้ำ ไปจัดการกันเลย เนี่ยอยู่บนหัวเนี่ย เนาะเนาะ เดี๋ยวจัดการเลยครับผม เอาหลังนี้ก่อนละ เอาหลังนี้แล้วค่อยมา
หลังนี้
หลังนี้ที่เราค่อยไปหลังตำนู่น
หลังตำช็อต
เออไปจัดการเลย ทำครบเรียบร้อยครับ ทุกคน หลังนี้จะอยู่สูงหน่อย หลังนี้จะอยู่สูงหน่อยถึง พอทุกคนก็โอเค เอาควันไปเอาแต่ควันไปทุกมันก็พอ มันเป็นไฟก็ออก อู้เกหรือ
แกวะ
เอามันดับมันก็ดิ เอาไฟลงมาให้มันเลือดแต่ควันนี่ออก
แล้วเจอกี่หลัง
สี่
ปีเลยเหรอ
เอาใจอิงนี่เป็นเนาะ
หมายเจอใหญ่ใช่ไหม
โอ้น้ำมันอะไรอยู่ไอ้โบ
ได้บ่
ไหน
ตาถึงบ่ โอ้โหสวย โอ้หัวน้ำแม่พิตาเลย
สวยของแท้บ่ใช่ปลอม
หัวน้ำสวยครับหัวน้ำสวย
โอ้
โอ้นี่ครับ หัวน้ำยังงามเลยครับนี่
สวยจัด
ขอ
ขอโชว์
นี่ครับโอ้หัวน้ำ ดูครับเพื่อนๆ
โอ้
ขอ
โอ้
โอ้
เบ็ดตาเบ็ดบาทของอารามเลยอะบัว
สวยมากเลยเนี่ย
โอ้
นี่ครับ เพื่อนๆงามเลยครับหัวน้ำหลังนี้
ก่อนหน่อยจะขึ้นนอนได้ดุมากมวยก่อนหรือเปล่า
แต่แกครับหลังแกบ่เป็นไรครับ อาศัยหัวน้ำครับผม
ผ่านครับ
หลังนี้เหมือนจะออกไปทางแกแล้วไม่ออก
นี่ครับผม ผ่านอ้อครับเป็นคนปีนครับนี่
หลังมาเลยครับนี่
ไปดูรุ่นอีกหลังครับผม
ไอ้บุญมีอะไรใส่หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเอาถุงมาใส่อยู่
หลังนี้ต้องโน้มเอาแบบติดไปแล้ว
เอาบี้
เอา
เอาแต่หัวน้ำไปเนาะ
เออ
เพราะมัน แก่แล้วอะ
ออกแก่แล้วนะ
โอ้ เอาไปให้ดูตั้งหน้า
โอ้โหสวยมากเลย
ไป
เก็บหนึ่งลัง โอ้หัวน้ำนี้ก็โอเคเลยเนาะ
โอเค
ไปครับ
นี่น่าจะดีน่าจะ
อีกลังหนึ่งกันอีกลังครับผม ลังนี้ก็ถือว่าใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ย
แม่ง โอ้สุดแท้
สุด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 
หลังนี้โคตรสุดเลยอะ ความใหญ่อะ
ก่อนเถอะ
เออ ให้มันหมดดิ อุ้ยอ่อนกว่าหลังนี้ขาว
โอ้ยขาวขาว มันจะสวยด้วยนะ
เอออุ้ย สวยเลยเนี่ยหลังเนี้ย
โอ้โหดูไอ้โบดูน้ำบ้านมัน
เฮ้ยหลังนี้สวย
เฮ้ยบอกแกไว้หลังนี้ยังเรื่องอยู่เลย
เออ โอ้งามเลยเนี่ยโอ้เรื่องอ้อย
โอ้แกบอกแก
โอ้ หัวน้ำในอูมเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้
<laughs> อูม
ใครวะ
โอ้
อันนี้อูมคล่องแท้
เรียบร้อย
<laughs> โคตรอูม
แม่งเรื่องอาราม
สายวาก
โคตรอูมอะ
จะอินมันมายังไงได้วะ
กำลังปีนครับกำลังปีน
ปีนได้ไหม
มันอยู่งานไหนวะ
มีดไอ้บุอยู่ไหนวะมีทางอะ
เนี่ยเดี๋ยวอิงเนี่ย
ไอ้ด้วยอ่ะ
นั่นนะอิงโซนกระถินนะมีทางอะ เออฝันพวกข้างหน้าออกก่อนนะ เอาฝันข้างหน้านี่เมื่อมันจะโน้มลงนะอ๋อเนี่ยข้างหน้าข้างล่างเนี่ยอ๋อ เออเนี่ยพวกเนี้ย กินข้างบนก็เบาๆหน่อยเดี๋ยวหลังมันจะชีกว่ะ เออเนี่ยมันก็โน้มลงเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเอาเบาๆนะตรงนั้นนะ เอ๊ะมันมีติดทิ้งได้มั้งวะเนี่ย
มันติดกิ่งนี้
เฮ้ยนี่ จุดอันนี้หน่อยดิจุดครบสักหน่อย
ไป ที่ไหนเนี่ย
อู้อู้อู้บินใส่คนวะ ดูไหม
มันสั้นมัน
ตอนโทรศัพท์อะ เนี่ย
ต่อยหัวกูบักหา เอ้ยเอ้ย
ตอนสักพัก
ดูแล้ว
โอ้ยกูตอนโทรศัพท์เต็มเลย หลังนี้แม่งโหดว่ะ
แม่งเอาไปฟันน้ำมันกระเทือนไง
เออ โอ้หลังนี้แม่งโหดว่ะ
ไหวไหมวะมีเท่าไหร่
อ๋อต้องเอา เดี๋ยว
เนี่ย
เอาครบไหม
ครบไหมวะ
เออ
นี่เนาะจัดการเอง
มันบอกไป เห็น
เออเนี่ยเลาะบัดเนี่ย กล้องแท้จังไดก็บ่ทึก ทีแรกเมื่อกี้มันบด
สัตว์ไหมโอ้ย
มันโดนขวดหน่อยเดียวเองนะเมื่อกี้นะ
เออมันถือขวัญน้อยเดียวเองอะ
ไฟแช็กอ้อไปไหนแล้ววะ
เนี่ย
ปรับเดี๋ยวจะขาดวะ
ปั่นแบบโหดหลาย
อ๋อ
เบาๆเบาๆ
กิ่งตรงนี้อีก เออ นั่นแหละนั่นแหละงาม
จริงนะ
สวย เออพอแล้ว
เฮ้ยจับดิ
พอแล้วอู้หัวน้ำโคตรสวยเลยอะ ดูดิ
คน
อู้หลังนี้โอ้ดีนะบอแตกโอ้ไปออกจากกันเลย
โอ้โห
ตอนเนี้ย ตัดเลย
หนังแล้วทำ
นี่ครับพานออกกำลังจะไปตัดครับ
ไปแล้ว
แต่ไก่ตะกิ้งอ่ะเอาบอยเงียบเงียบเงียบลืมเข้าไปก่อน ง่ายดี แต่ไก่ตะกิ้งก็ออบอ
อย่า
สวยได้แล้วเนี่ยไก่ตะกิ้งอ่ะ เดี๋ยวโอ้ยอ๋อหลังชีก
แข่งจริงโยไทย
เออ
ก็ออกไปแล้ว
โอ้หัวน้ำ
โอ้ไม่ใหญ่ที่หมาย
โอ้
บักครึ่งโลนะ
หัวน้ำแม่งโคตรบูมเลย อ๋อค่อยเล็มเลยนะ ค่อยๆเล็ม พวกกิ่งที่มันคว้างๆหน้าออกเลย ค่อยๆเงียบเงียบเงียบแต่งเข้าไป
โอ้โหบักครึ่งโลด้านหลังแม่งบักใหญ่ ใหญ่แฮะ
อู้ โอ้ โคตรพอโคตรแม่หัวน้ำ ห่างเนี้ย เออ เนี่ย
สวย
ไปปลายมาทางนี้นะเอองานที่อจำน่ะตัดเลยนั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็อยู่ปลายนู่นเดเข้าไป นั่นแหละทีแรกมันถือขวานหน้าแม่ง
ดิ่งห้าคน
มันแตกเออมันพอมันแตกห่างแม่ง ดิงใส่ห้าคนเลย
โอ้เบาๆนะเบาๆนะ ครับ ครับ
อ๋อเอากรรไกรเข้าไปลึกๆตัดอะเอาไปตรงโคนๆเลยอะเออนั่นแหละแล้วก็บิดๆจังหน่อยนึงบิดกรรไกรอะ เออ เอาเบิ่งได้มาขางานได้เลยอยู่ฝั่งนู้นอะ เออ ฮะเฮ้ยหัวน้ำหัวน้ำหัวน้ำ กระดะหัวน้ำ
ไหนวะ
โอ้มันติดอีกอะ
โอ้ยห่าเอ้ย
โอ้ โอ้โอ้ซีกวะนะซีก
หน่อยนึงหน่อยนึง
ติดอยู่ข้างหลัง
หน่อยนึงหน่อยนึง
ข้างหลัง
เออข้างล่างนะอ่อนหน่อยนึงอ่ะ
เออบดยังบดยัง เขี่ยอีกหน่อยนึง เรียบร้อยปะเคลียร์อีกอยู่บนหัว
เออบนหัวเอาละ
เออ นั่นแหละ โอเค ห้ามตุบนะ
โอ้ค่อยๆเอาอู้มันต้องเอาทุ่งมาซ้อนมาป่ะมันจะชีกนะเอาทุ่งมาซ้อนป่ะ
โอ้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  โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้โห
มันจะฉีกอ่ะ
เอาทุ่งเดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ
เออ้เดี๋ยว
มันออก
แต่งเราใส่ถุงไว้โอ้บ่ได้เอากระตามาบ่
อืม
น้ำว่านมันย้อย
โอ้
เคลียร์เมมออก อู้หางนี้แม่งโคตรงามเลย
โอ้แห้งมาได้แล้ว เพราะแห้งมันแตกนะ
สุดๆเลยหลังเนี้ย หัวน้ำอ่ะ
ที่แล้วมันโดนขวัญเอาน้อยเดียวอย่างนี้
มันถือขวัญอยู่แค่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันบ่ถือขวัญนะ สัตว์หน้าผากออกเลย
เออ
จังแม่
แม่น
<laughs>
โอ้น้ำว่านมันยดเนาะ
โอ้
หมูหนักเป็นโลเลยไอ้หมู หนักอ่ะ
อย่างน้อยๆก็ครึ่งโลอะหลังเนี้ย
โลอ่ะ
หลังเนี้ยเสียดายหลังแรงเนาะที่มันแก่อะ
อืม
สุดยอดครับเพื่อนๆป่าเดียวสี่หลังเลยครับแต่อีกหลังนึงหลังอ่อนครับผม
อันนี้เรื่องเลย
คอนบนออต้าจำๆเลย โอ้เรื่องอารามเลยอะ ถ้ายังบอกคอยพิตาเนาะเนาะ
แมนดูดิ
ตาจำคอนเลย สวย
เอาจับๆเลย
โอ้โห
ครับผม
นี่ครับ เยี่ยมครับ
โอ้น้ำวันมันยดแล้ว
โคตรงามเลยโอ้ยน้ำมันหยดเดี๋ยวใบไม้เอาก่อน
ทะลุมาทางนี้ก่อนนะ
เหรอโอ้
เออ
เอาไปเลย โอ้เนื้อเน้นๆครับ ท่านผู้ชม
เอาเลย
<laughs> เดี๋ยวครับเพื่อนๆดู โอ้โหซัดผ่านออกครับ กลางหน้าผากเลย <laughs> ไปครับไปดูอีกหลังนึง ไปนี่เห็นไว้หลังนึง
เอา
ไป
ทำไมนะ
อันนี้
เอาทีนี้ทำไม
มันต้องได้ใช้แล้ว
อันนี้มันต้องได้ใช้แล้ว
ตำ
ตำแล้ว
แบบว่าทึ่งเลย
นี่
ไป
อ๋อนั่นนะ
อีกหลังนึงนี่เลยนะ
อันนี้ห่างนึงเนี่ยกำลังทำ
โอ้ดูมาดูขวดแล้วมันขวดไอ้โบ
เฮ้ยอันนี้มิ้มห้อยโค้งนั่นมันก็เป็นหลังแล้วมั้งเนี่ย
ทำกับปั้นเองก่อนนะ
เออว่ะน้ำหวานน่าจะดีว่ะ
มันเป็นหลังแล้วก็นะ
ดูมันย้อยลงมาแล้วเนาะ
โอ้ยโห
มิ้มหอยโข่ง มาไปดูหลังนู้นดีกว่า ใครจะกินเอาไปแล้วยัง
เอาไฟแช็กให้เอาแล้วป่ะ
มาละ
โอ
โอ้
ดูหลังนี้
อุ้ยออกทางออนได้อยู่เนี่ย
ไหนอู้มันโดนควันแล้วมันวาร์ปเนี่ย
มันวาบมันวาบ
โอ้ควันลอยมาฮอตนี่เลยเหรอ
เออเอาไฟดีนะมันเป็น
ยาแห้งเนาะเอาบ่ทันนะ
<laughs> เป็นหญ้าแห้ง
ข้างในนั้นม้วนไปกันเลยเหรอ
อย่างเลยข้างในอะ มาเจอตรงนี้ก็ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยเนี่ย
ผมโดนควันมันปลิวมาฮอตนี่เลยหรือวะ
เอาให้ไฟมันดับสนิทเลย โอ้หลังนี้ออน หัวนับพี่ตาด้วยหลังเนี้ย หดแล้วมันหดแล้ว
เดี๋ยวสวย
หมดแล้วเนาะ
หดแล้วจัดการเลย
ไอ้หนุ่ยเก็บขนาด
ดับดีๆเดือดออกไปบุ้มบุ้ม
อ๋อเอาสร้างแต่งกิ่งกรเข้าไปเวลาออกมาแต่ไม่ต้องฉีก และที่อยู่ข้างหน้าเหลมออกหมดเลย สวยงาม
โอ้โหแม่งเรื่องตัวคนใดทั้งหลังเลยเนี่ยหลังเนี้ย
หลังแรกแกสุดแล้วก็ลงมากันหลังนี้ก็พอได้ปะ
อืม
หลังที่สองอ่ะ
หลังนี้แม่งออนได้ทั้งหลังอ่ะเนี้ย
แมน มา โอ้ ติดว่ะติดกิ่งนึง
บอกไฟโค้งนี่จะทำเหมือนไหมเนี่ย
ปล่อยมันไว้ว่าห้อยโคงอะ โชว์หน่อยดิหลังเนี้ย
ครับผมโอ้
โอ้โห นี่
นี่
หัวหน้าพี่ตาครับ
แจ๋ว
สวยครับผ่านอ้อ หลังที่สาม
หลังที่สามครับ ดูความ ฉ่ำ
สุดยอด หลังที่สามครับ
พี่กูด
ติดกันครับผม โอ้ บ่ต้องไปเดินไปไหนไกลเลยเดินเข้ามานิดเดียวก็เจอ
หลังนี้คันมันผมเป็นห้อยโค้งนี่น่าดูเนาะ เดินที่
ไปครับผมหากันต่อครับ หลังนี้ออนสุด
อ่อนสุดแล้วหลังเนี้ยได้ทั้งหลังอ่ะดู
โอ้
ตัวอ่อนมันอ่ะ
โอ้
เก็บ
เนี่ยต้มก็ให้บอกอยากปั่นเขาคั่วแฮะ
อันนี้ห้อยโครงเอาไว้
ปล่อยมัน
ปล่อยมัน
น้อยจัด
ไปครับผมเราหากันต่อ
ถ้ามัน
เจออีกหลังหนึ่งแล้วเพื่อนๆแต่ล้างครับหลังนี้ โอ้โห อยู่ต้นมะขามเทศหลังนี้ล้าง ถ้าเกิดแรงอีกหน่อยนะทุกคนโอ้โห ดงมิ้มเลยครับเนี่ยแถวเนี้ยดงมิ้มดงผึ้งเลยล่ะ นู่นน่ะทุกคน รังที่มันล้างอ่ะนู่นน่ะดำๆนู่นนะครับ ล้างครับผม ไปครับ ดูกันต่อ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ พากันเดินเลาะ กับน้องมา โอ้ตั้งแต่ตรงนู้นเดินลัดออกมานี่ บ่ไหวม่วนป่าครับ แล้วมันก็ค่ำด้วยทุกคนดูพระอาทิตย์ตกดีแล้วนู่นนะพระอาทิตย์อะ ถ้าเกิดม่วนเลาะหาดีๆนะทุกคน ผมว่าได้หลายลังเลยเนี่ย มิ้มเนี่ย ขนาดไปหาแค่แป๊บเดียวครับโอ้เจอ4ลังนู่นน่ะ มิ้มหลายแท้ แล้วให้มันอากาศมันร้อนอีกสักหน่อยทุกคน มันเป็นแถวเป็นคลองน้ำครับสระน้ำมิ้มมันชอบอยู่อย่างนี้ แล้วช่วงนี้มิ้ม หัวน้ำเต็มดีจังครับ พวกผึ้งพวกมิ้มเนี่ย ช่วงนี้เด้อเพื่อนๆ หัวน้ำมา ปิดตางามดีจังเลยคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมช่องหนุ่มบ้านโนนถ้าใครเข้ามาชมคลิปแล้ว คลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ